เหตุผลที่บริษัทส่วนใหญ่เลือกติดเทปกาวยางฟองน้ำจาก SAPONG หลายคนมักคิดว่าซื้อยางฟองน้ำมาติดเทปกาวเอง หรือใช้เทปกาวที่หาซื้อได้ทั่วไปมาติดเองก็ได้ แถมประหยัดงบ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คุณคิดผิด การติดเทปกาวยางฟองน้ำไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด เพราะกว่าจะได้ยางฟองน้ำติดเทปกาวพร้อมใช้งานต้องผ่านหลายขั้นตอน อาทิเช่น การเลือกเทปกาว ต้องเลือกเทปกาวที่เหมาะสมกับยางฟองน้ำแต่ละประเภท และพื้นผิวที่ต้องการนำไปติดตั้ง การเตรียมอุปกรณ์และพื้นที่ อุปกรณ์ที่ใช้อาทิเช่น เซตอุปกรณ์เตรียมผิว น้ำยา เทปกาว อุปกรณ์รีดอัด เป็นต้น และที่สำคัญพื้นที่ติดเทปกาวต้องมีความสะอาดมากพอ การเตรียมผิว ต้องทำความสะอาดผิวยางฟองน้ำ และทริคสำคัญ ยางฟองน้ำต้องเป็นเกรดที่ใช้สำหรับติดเทปกาวเท่านั้น ซึ่งจะไม่มีการเคลือบผิวระหว่างกระบวนการผลิต เพื่อให้ติดเทปกาวได้ง่ายและแน่นมากยิ่งขึ้น การติดเทปกาว การติดเทปกาวยางฟองน้ำต้องระวังเรื่องไม่ให้มีฟองอากาศขณะติดเทปกาว ความชำนาญของผู้ติดเทปกาว ผู้ติดเทปกาวต้องมีความชำนาญมากพอ ตั้งแต่การเลือกชนิดเทปกาว การเตรียมผิวยางฟองน้ำที่เหมาะสม การติดเทปกาว รวมถึงการ packing ที่ต้องระวังเป็นอย่างมาก เห็นไหมล่ะคะว่า การติดเทปกาวยางฟองน้ำมีหลายขั้นตอน อีกทั้งต้องเตรียมซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม ไม่ได้ง่าย ไม่ได้ประหยัดงบและเวลาอย่างที่คุณคิด แต่มันจะง่ายกว่า หากคุณสั่งผลิตยางฟองน้ำติดเทปกาวจาก SAPONG เพราะคุณจะได้ยางฟองน้ำติดเทปกาวพร้อมใช้งานทันที ยึดติดแน่นไม่ต้องกังวลเรื่องเทปกาวหลุดล่อนอีกต่อไป ประหยัดทั้งเงินและเวลาคุ้มค่ามากที่สุด หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการสั่งผลิตยางฟองน้ำติดเทปกาว สามารถสอบถามได้ที่แบรนด์ SAPONG ผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIRubber หรือโทรหาเราตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยางฟองน้ำได้ที่แบรนด์ SAPONG